สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวยาคูลแคปกันนะครับผม อ่าเรียกว่า unboxing unpacking ดีกว่า เพราะว่าเรา unbox มาแล้วนะครับ ก็คูลแคปนี้คืออะไรคูลแคปก็คือยาสมุนไพรนะครับ นี่ตัวนี้ นะครับ เป็นยาสมุนไพรแก้ร้อนในแก้เจ็บคอนะครับ บรรเทาอาการไข้นะครับ บรรเทาอาการร้อนในนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราไม่สบายหรือรุ่มร้อนตัวนะครับ เราก็จะกินยาเคมีกันนะครับ แต่ผมได้รับความรู้มานะครับว่าการใช้ยาเคมีเยอะๆนะครับ มันจะทำให้ตับเรามีปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ อ่าผมก็เลยแนะนำนะครับ ยาตัวนี้นะครับให้ได้ลองกันดูนะครับ มันคือยาคูลแคปนะครับ เป็นยาบริษัทของคนไทยด้วยนะครับ นี่ฮะเป็นบริษัทคนไทยด้วยนะครับ อ่าผลิตในเมืองไทยนะครับ สมุนไพรก็สมุนไพรที่หาได้ในเมืองไทยนะครับ มี สำคัญสำคัญก็จะมีบอระเพ็ดนะครับ โกฐน้ำเต้า ผักกาดน้ำส้มซ่านะครับ ซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็ จะมีคุณสมบัติในการปรับนะครับเขาเรียกไงล่ะ สมดุลภายในร่างกายนะครับ เนาะก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เมื่อแกะออกมานะครับ ก็จะเจอแผงยาแบบนี้นะครับ แผงยาแบบนี้นะครับ ก็ เป็นแผงยานะครับ ซึ่ง เขาว่า กระบวนการวิธีทำเนี่ยพยายามรักษาความสะอาดให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ ยาข้างในนะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เม็ดนะครับ ต่อหนึ่งแผง นะครับ นี่ คือเท่าที่ผมดูมาเนาะแล้วก็ใช้มานะครับ แล้วมัน work มากก็คืออันนี้เนี่ย ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ จากพืชทั้งหมดนะครับเขาจึงได้รับการได้รับตราฮาลาลมาด้วยนะครับ หมายความว่าคนที่เป็นมุสลิมนะครับ บริโภคได้นะครับ ไม่ผิดหลักศาสนาใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ ไอ้แคปซูลตัวเนี้ยฮะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ฮะ อ่าแคปซูลตัวนี้นะฮะ แคปซูลตัวนี้นะครับ ก็ เนี่ยครับ เป็นแคปซูลสีเขียวนะครับ ซึ่งมันจะมีเขาเรียกการการการเปิดนะครับ พอสมควร เพราะฉะนั้นเวลาแกะมันจะแกะยากนะครับ มีสัญลักษณ์คำว่าคูลแคปอยู่ตรงนี้นะครับ อุ๊บเนี่ยฮะ ผมให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยข้างในก็จะประกอบไปด้วยยานะครับ ซึ่ง เอ่อโดยกลิ่นนะครับ ยาข้างในเนี่ยก็คือมันจะคล้ายๆกับยาเขียวที่เราเคยกินตอนเป็นเด็กนะครับ ที่ผมอ่านมาบนเว็บเนาะเขาบอกว่าใช้เป็นตำรับยานะครับ อ่าตำรับยาไทยนี่แหละที่ใช้ในการเอ่อรักษานะครับ แล้วก็บรรเทาอาการแก้ร้อนในนะครับ หรือว่าอาการป่วยนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยฮะแคปซูลที่เขาบอกว่าเป็น เวทแคปนะครับ เป็นแคปซูลสมุนเอ่อเป็นแคปซูลพืชนะครับ ซึ่งออกแบบมาให้มันถูกกับ ดี เอ็น เอ มนุษย์มากที่สุดนะครับ เนี่ยฮะยาเขียว ผงนี้มีความละเอียดพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมลองชิมรสชาติหน่อยนะครับ ขม อื ขมมากครับผมบอกเลย ก็ หลักๆนะครับผมว่าแค่บอระเพ็ดอันเดียวเนี่ยมันก็ขมมากแล้วนะฮะแต่มันก็เป็นความชันฉลาดอย่างหนึ่งนะครับที่เอาทั้งหมดเนี่ยที่เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่กินยากนะครับเอามาใส่แคปซูลทำให้มันกินง่ายนะครับใส่น้ำกลืนลงคอได้เลยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครเนี่ยไม่ไม่ไม่ซาดิสนะครับต้องการความปกติก็กิน แบบเป็นเม็ดเข้าไปนะครับจะดีที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับ เออละลายน้ำให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตนะครับอันนี้น้ำเปล่านะครับ นี่ฮะเวลาที่มันละลายน้ำนะครับ นี่ครับ ก็โดยความเร็วในการละลายนะครับก็คือ เนื่องจากเขาทำมาเอ่อเขาทำมาสกัดมาเป็นผงบริสุทธิ์แล้วนะครับทำให้เวลาที่มันละลายน้ำเนี่ยมันจะละลายอย่างรวดเร็วนะครับ เหมือนกับเวลาที่อยู่ในร่างกายเราเนาะมันก็จะ มีการย่อยแล้วก็ดูดซึมไปได้นะครับ อ่านะฮะถ้าเกิดเราผสมกับน้ำนะครับคนดู กลิ่นนะครับมันก็จะเหมือนกับ ยาเขียวที่เราเคยใช้นะครับตอนสมัยเด็กนะครับ เป็นร้อนในเป็นอิสุอิสัยอะไรเงี้ยฮะจำไม่ได้เหมือนกันว่าตอนนั้นป่วยด้วยโรคอะไรรู้แต่มีพ่อเนี่ยไปต้มยาให้กินนะครับ ตอนที่ เราเนี่ยรับประทานยานะครับสมุนไพรที่เป็นจากต้นมาเลยเนี่ยนะครับหนึ่งเลยธรรมชาติเนี่ยมันจะมีการป้องกันตัวเองนะครับตัวอย่างเช่นเอ่อมันจะมีนะครับยางหรือพิษบางอย่างนะครับเพื่อป้องกันให้สัตว์อื่นมากินต้นของมันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการใช้สมุนไพรนะครับ มันจึงมีพิษด้วยนะครับเขาจึงมีข้อระมัดระวังในการใช้แล้วก็มีโดสยาในการใช้นะครับอ่าก็คือ แต่ด้วยความฉลาดของมนุษย์เรานะครับเขาก็เลยมีการนำ สมุนไพรหลายๆชนิดนะครับมาทานพร้อมๆกันนะครับเพื่อลดพิษของกันและกันนะครับเป็นความคิดเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับ เนาะก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยมีคำเล่านะครับของการทานผลไม้หรือของบางอย่างอย่างเช่นการทานผลไม้ธาตุร้อน นะครับอย่างทุเรียนเอ่อลำไยอะไรพวกนี้เป็นผลไม้ธาตุร้อนใช่ไหมครับจะมีภูมิปัญญาอันหนึ่งให้ทานผลไม้ธาตุเย็นควบคู่กันไปเพื่อลดพิษของมันนะครับ อ่าใครเคยที่ทานทุเรียนแล้วร้อนในนะครับทำทานลำไยเยอะๆนะครับอร่อยมากช่วงนี้ นะครับแล้วเป็นตุ่มในปากมีอาการร้อนในหรือตื่นมาไม่สบายนะครับให้รู้ไว้เลยว่าคุณทานมันธาตุร้อนเยอะเกินไปนะครับก็ควรจะทานผลไม้ธาตุเย็นด้วยนะครับ อ่าผลไม้ธาตุเย็นก็อย่างเช่นเงาะนะครับมังคุด แบบนี้ครับเป็นผลไม้ธาตุเย็นนะครับ อ่าเนี่ยฮะมันก็ละลายหมดแล้วนะครับตอนนี้ ให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ ก็เป็น อีกตัวหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งครับ ที่ผมคิดว่ามัน work มากในการที่เราควรจะมีไว้ติดบ้านนะครับ เป็นยาสมุนไพรนะครับ นี่ฮะ ถ้าแบบในขวดอย่างนี้ครับ ก็เป็นขวดเอ่อป้องกันเด็กเปิดนะครับ ก็คือเวลาหมุนฝาเนี่ยมันจะมีความฟรีอย่างนี้ครับ อ่าวิธีการเปิดคือเราต้องกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนมันถึงจะออกนะครับ มันมีระบบป้องกันเด็กเปิดนะครับ ผมเห็นมันติดไว้ตรงนี้นะฮะ อ่าโอเค วิธีการทานนะครับ จะทานได้เมื่อไหร่บ้างนะครับ ก็ แยกเป็นวิธีการทานตามที่ผมใช้แล้วก็เข้าใจนะครับ ก็คือว่า อ่า หนึ่งนะครับ ทานก่อนป่วยก็คือช่วงที่เรารุ่มร้อนตัวนะครับ หรือรู้ตัวนะครับว่าทำกิจกรรมบางอย่างมาทำให้อาจจะมีอาการป่วยได้นะครับ ร้อนในไม่สบายได้นะครับ อย่างเช่นนอนดึกนะครับเอ่อดื่มแอลกอฮอล์มานะครับ ปาร์ตี้หนักเมื่อคืนอย่างนี้ หรือว่ารับประทานทุเรียนมาเยอะนะครับ หรือ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ รู้สึกมันจะเป็นช่วงที่รุ่มร้อนตัว แล้วก็จะไม่สบายก็จะกินอันเนี้ยดักไข้ไว้นะครับ อ่าอันนี้วิธีการที่ผมใช้นะครับเนาะแล้วมันก็จะ work มากนะครับ ก็คือก่อนที่จะใช้ตัวเนี้ยผมจะมีปัญหาไม่สบายเนี่ยบ่อยมากนะครับ ก็คือถ้าเกิดสมมุติเร่งงานนะครับ หรือสมัยเรียนเนี่ยก็จะอดนอนนะครับ ก็ทำงานส่งอาจารย์คืนสุดท้ายนะครับ ตื่นมาก็จะพบว่านะฮะ <laughs> ปากเป็นแผลนะครับ มันก็จะตุ่มๆ มันก็จะอุ้มๆก่อนตอนแรกนะครับ พักๆเนี่ยมันก็จะเจ็บจะแสบนะครับ เป็นลักษณะของตุ่มร้อนในนะฮะ หลังจากที่ทานตัวนี้แล้วนะครับ พบว่านะฮะอาการพวกนี้เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเมื่อตื่นเช้ามานะครับ เวลาที่เราทำงานหนักๆนะครับ ก็วิธีการทานคือทานสองเม็ดนะครับ เขาแนะนำว่าทานสองเม็ดหลังอาหารนะครับ เนี่ยฮะมีวิธีการใช้วันละสองครั้งนะครับ เช้าเย็นนะครับ มันจะมียาบางอย่างนะครับ ที่เขาเนี่ยเป็นยาที่เอามาแอบอ้างเนาะว่าเป็นยาที่ได้รับการยืนยันทะเบียนอะไรต่างๆ แล้ว ผมบอกเลยว่ายานะครับ ยาแผนโบราณเนี่ยมันจะไม่มีอย.นะครับ อ่า อย.ใช้กับอาหารนะครับ ยาแผนโบราณเนี่ยเขาจะใช้เป็นทะเบียนยานะครับ ถ้าเกิดเจอยาอะไรที่มันบอกเอ้ยมีได้เลขอย.มาด้วยเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่ามันอาจจะไม่ใช่ยาจริงๆนะครับ แล้วก็ให้เอาเลขตัวนี้ครับไปเช็คบนเว็บไซต์ของอย.นะครับ อันนี้ผมไปเช็คมาแล้วนะครับ อ่าเป็นยาที่นะครับเอ่อมีอยู่นะครับจริงแล้วก็เป็นบริษัทที่ผลิตในเมืองไทย เขาจะบอกด้วยว่าเป็นบริษัทผลิตที่ไหนนะครับ เพื่อที่เวลามีปัญหานะครับ จะได้เอ่อ รู้นะครับว่าใครเป็นคนผลิตมานะครับอ่าแล้วก็ต้องเช็คด้วยนะครับ ไม่ใช่เฮ้ยเป็นเลขนี้นะครับ บอกเป็นยานี้แล้วไปเช็คเนี่ยเป็นอีกยาหนึ่งนะครับ อันนั้นก็ไม่ใช่ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ